พี่ต้องขอขอบพระคุณ กระบวนการยุติธรรม ที่ทำให้เราเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ใช้กระบวนการเนี้ย มันเป็นโอกาสที่ดี เราผ่านมา 15 ปีเต็มๆ จนถึงวันนี้นะคะตั้งแต่ปี 2551 คือตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ถึงศาลฎีกา เราต่อสู้มาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและข้อเท็จจริง แล้ววันนี้เนี่ยก็ทำให้ เรา ก็พบว่าชีวิตมันก็ โล่งใจ เราก็รู้ว่าต่อจากนี้ไปเส้นทางชีวิตเราจะทำอะไรต่อไปแล้วมันเป็นคดีสุดท้าย ก็ เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ไปต้องทำอะไรแล้วติด15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นบทเรียนหนึ่งของชีวิตเราที่ทำให้เรารู้ว่า หน้าที่สื่อมวลชนเราทำหน้าที่สื่อมวลชนมาตลอดเหมือนน้องๆพี่เป็นนักข่าวเหมือนน้องๆเราจะใช้ชีวิตเราต่อจากนี้เป็นต้นไป ทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ดี เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
ยังเหลือคดีอื่นอีกไหมหรือหมดแล้ว
พี่ปองเหลือแต่กปปส.อุทธรณ์เหมือนกันนะคะแต่ว่าของพี่ปองเนี่ย ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เนี่ย ก็รอการลงโทษ
ครับ
แล้วก็เราก็รอการลงโทษอันนั้นคือรอการลงโทษซึ่งก็ผ่านแล้วผ่านไป2 ศาล
ตอนนั้นเป็นคดีเกี่ยวกับอะไรครับ
กปปส.
ไปชุมนุมอะไรที่ไหนยังไง
กปปส.นี่เป็นคดีแบบรวม
อ๋อรวมๆมาเอาเป็นคดี
เป็นกอง
ก็คือรอฎีกาเหมือนกัน
ฎีกานั้นฎีกาเป็นชื่อหนูกปปส.
ไม่แน่ใจว่ามีไหมอาจจะไม่มีแล้วมั้ง
ไม่แน่ใจ
ครับ
พี่เข้าใจว่าพี่หมด
หมดแล้วนะ
นี่เห็นว่าไม่มีแล้ว20 ปีมาเนี้ย เป็นสิบคดีเนี่ย
เคลียร์แล้วโล่งแล้ว
วันนี้หมดแล้วคดีสุดท้ายแล้วหมดเรียบร้อยแล้ว พี่ถึงได้บอกว่า ทุกคนพอไม่มีคดีเราก็ใช่มันดีใจนะเราดีใจนะ แต่สิ่งนอกเหนือจากความดีใจอ่ะเราก็คิดว่าเราอายุ62แล้วเนาะเราผ่านมา20ปีดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าใช้วิชาชีพของตัวเองใช้ความเชี่ยวชาญของตัวเองความสามารถของตัวเองนั้นรับใช้พี่น้องประชาชน พี่รู้สึกว่ามัน20 ปีที่มันคุ้มค่ามาก
ถ้ามีโอกาสถ้ามันเห็นอะไรไม่ถูกต้องก็จะเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อไป
พี่ไม่ใช่นักการเมืองพี่เป็นภาคประชาชน ถ้าเราเห็นและเป็นสื่อมวลชนถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรพี่ว่าน้องทุกคนก็จะต้องทำเหมือนพี่คิดเหมือนพี่เหมือนกันอะไรที่ไม่ดีไม่งามพี่ว่าสื่อมวลชนทุกคนก็ต้องทำเหมือนพี่เหมือนน้องทุกคนเหมือนกันว่าเราต้องทำเราต้องแก้ไขในสิ่งผิดให้ถูกความทุกข์มันไม่มีขาที่จะเดินมาหาเราเราต่างหากต้องเดินไปหาความทุกข์ไปช่วยคลี่คลายความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนในฐานะสื่อมวลชนคนหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่มีพลังทำงานทุกวันน้องก็เห็นกันเพราะผมไม่ต้องบอกว่าพลังพี่มีขนาดไหนทุกคนก็เห็นกันเพราะฉะนั้นคำตัดสินวันนี้ก็ไม่ได้เพิ่มพลังหรือทำให้เราลดน้อยถอยลงหรือว่าย่ำอยู่กับที่มันก็ทำให้เรา แค่ดีใจโล่งอก หมดทุกข์ หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วก็ทำงานต่อไปทำให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นต่อไปเท่าที่กำลังวังชาจะมีเท่าที่ความรู้จะมีเท่าที่ความสามารถจะมี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะ